สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสงกรานต์ กระจ่างเนตร์สามีแหม่ม คัทลียาเป็นบุคคลล้มละลายแล้วราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์สงกรานต์ กระจ่างเนตรนักธุรกิจซึ่งเป็นสามีแหม่ม คัทลียาเป็นบุคคลล้มละลายหลังพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแบงก์กรุงไทยจำกัดมหาชนยื่นฟ้องสำนักข่าวอิสรารายงานว่าราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำพิพากษาให้จำเลยล้มละลายคดีหมายเลขแดงที่รอริง สองหนึ่งเจ็ดสามทับสองห้าหกสาม กองบังคับคดีล้มละลายสองระบุว่าศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาให้บริษัทชาร์เตอร์เฮาส์เดเวล็อปเมนต์จำกัดจำเลยที่หนึ่งนางสงกรานต์ กระจ่างเนตรจำเลยที่สองนางเบญจวรรณกระจ่างเนตรจำเลยที่สามเป็นบุคคลล้มละลายแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนหน้านี้ราชกิจจานุเบกษา สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดบริษัทชาร์เตอร์เฮาส์เดเวล็อปเมนต์จำกัดจำเลยที่หนึ่งนายสงกรานต์ กระจ่างเนตรจำเลยที่สองและนางเบญจวรรณกระจ่างเนตรจำเลยที่สามตามพระราชบัญญัติล้มละลายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ได้ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลางท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ